เราคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันความรู้ที่เราฝึกใช้ตาราง Z ก็เอามาใช้ช่วงนี้นะคะ ใช้ตรงนี้ แบตเตอรี่มีอายุการใช้งานเฉลี่ย สอง ปีแทนด้วยสัญลักษณ์ มิวเท่ากับสองนะคะ ส่วนบริเวณมาตรฐานจุดห้าแทนด้วยซิกมาเท่ากับจุดห้านะคะ อายุการใช้งานแบตเตอรี่มีการแจกแจงแบบปกติเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ถ้าโจทย์เกี่ยวกับการแจกแจงแบบปกติก็จะบอกมาชัด จงหาความน่าเป็นที่แบตเตอรี่จะมีอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี เก้า เดือน ตัวเลขหน่วยต้องเหมือนกันนะคะ ถึงจะต้องถึงนำมาคำนวณร่วมกันได้ อันค่าเฉลี่ยเราหน่วยเป็นปี ส่วนเบนมาตรฐานหน่วยเป็นปีตรงนี้โผล่หน่วยเดือนเข้ามาพันเก้าเดือนเราต้องแปลงให้เป็นปี เทียบบัญญัติยางออกมานะคะพันเก้าเดือนได้กี่ปี เก้าส่วน สิบสองนะคะพันได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ปี ก็ สิบสอง เดือนเป็น หนึ่ง ปี เก้า เดือนเป็นกี่ปีก็เทียบบัญญัติยาง หารหนึ่งปี เก้า เดือนก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ปี จากสิ่งที่เขาให้คำนวณตรงนี้จงหาความน่าจะเป็นประโยคนี้นะคะ แปลงเป็นสัญลักษณ์ ให้เราทำตั้งแต่แปลงเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็ที่เหลือคำนวณเป็นค่า z นะคะ ต่อมาขั้นต่อไปทำเหมือนกับตัวอย่างเมื่อกี้ แต่ตรงนี้ให้เราเริ่มตั้งแต่แปลงสัญลักษณ์เองอ่ะลองคำนวณต่อนะคะ ความน่าจะเป็นก็ p อายุก็แทน x ไปนะคะ p วงเล็บ x ต่ำกว่าก็เครื่องหมายน้อยกว่า หนึ่ง ปี เก้า เดือนก็เป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า ปีนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ความน่าจะเป็นเราแทนด้วย p นะคะ อายุก็เป็น x หรือใครอยากใช้ y ก็ไม่เป็นไรนะคะ อายุต่ำกว่าเครื่องหมายน้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถ้าโจทย์ให้เป็นข้อความมาแปลงเป็นสัญลักษณ์ให้เป็นนะคะ x เป็นตัวแปรสุ่มปกติ แต่ยังไม่ใช่ตัวแปรสุ่มปกติมาตรฐาน เพราะค่าเฉลี่ยมันไม่ใช่ศูนย์ ความแปรปรวนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานไม่ใช่หนึ่งใช่ไหมคะเราก็ต้องแปลงเป็น z ก่อน ถึงจะเข้าไปใช้ตาราง z ได้นะคะ หารเครื่องหมายก็ยกมานะคะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ลบมิวคือสอง หารซิกมาคือ ศูนย์จุดห้า นะคะ หารตรงนี้ก็ได้เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดห้า นะคะ คราวนี้วาดกราฟประกอบทุกครั้งนะคะ ค่าเฉลี่ยเขียนไว้ก่อนนะคะสอง หนึ่งลงจุด หนึ่งจุดเจ็ดห้า ค่าน้อยกว่าสองก็อยู่ด้านซ้าย นี่สเกลอาจจะผิดนิดนึงนะคะ ที่จริงต้องขยับมาตรงนี้หน่อย ค่า x ทั้งหลายที่น้อยกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า คือค่าบริเวณนี้ใช่ไหมคะ โอกาสที่จะเกิดค่าช่วงนี้เป็นเท่าไหร่ คราวนี้ค่า z ค่า x ค่าเฉลี่ยของ x เป็นสองก็ตรงกับค่าเฉลี่ยของ z คือศูนย์ ค่า x หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ตรงกับค่า z ลบ ศูนย์จุดห้า นะคะงั้นเราก็ไปตั้งหลักที่ z ศูนย์จุดห้า ได้พื้นที่เท่ากับจุดหนึ่งเก้าหนึ่งห้า จุดหนึ่งเก้าหนึ่งห้า คือพื้นที่จากศูนย์ถึง z จุดห้า นะคะ ก็มีค่าเท่ากับพื้นที่จากศูนย์ถึงลบจุดห้า คราวนี้เราต้องการสีเขียวใช่ไหมคะงั้นเราเคยคำนวณลักษณะนี้แล้วอะไรตั้งคะ ศูนย์จุดห้า ตั้งนะคะ แล้วก็ลบพื้นที่ส่วนที่เป็นสีม่วงตรงนั้นนะคะ ก็จะได้เหลือพื้นที่สีเขียว จุดสามศูนย์แปดห้า นะคะ ถ้าแบตเตอรี่มีทั้งหมดพันตัว มีกี่ตัวที่มีอายุต่ำกว่าปีเก้าเดือน ก็ถ้าปัดขึ้นก็สามร้อยเก้าตัวนะคะ ตัวอย่างที่เราดูมาทั้งหมด โจทย์จะให้หาความน่าจะเป็นนะคะ ให้หาความน่าจะเป็น เนี่ยโจทย์ให้หาความน่าจะเป็นนะคะ ในหัวข้อการแจกแจงแบบปกตินะคะ สูตรที่เกี่ยวข้องก็จะมีสูตรเดียวนี่แหละ คือสูตรคะแนนมาตรฐาน คราวนี้โจทย์อาจจะให้หาค่าใดค่าหนึ่งในสูตรนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวตัวอย่างถัดไปเนี่ยจะให้หาค่ามิวกับซิกมา ก็คือจะต้องมีสองสมการ แต่ว่าถ้าหาค่าใดค่าหนึ่งก็จะใช้แค่สมการเดียวนะคะ ให้หาค่ามิว สมมุติหาค่ามิวก็แสดงว่าตัวอื่นต้องให้มาหมดนะคะ หรือโจทย์อาจจะให้หาซิกมาก็ได้ โจทย์อาจจะให้หา x ก็ได้นะคะ แล้วเราไปดูตัวอย่าง กรณีที่ให้หามิวกับซิกมานะคะคนที่ส่วนสูงเกิน เจ็ดสิบสอง นิ้วขึ้นไปเรียกว่าคนสูงนะคะ คนสูงช่วง หกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง นิ้วเป็นคนสันทัด คนสูงน้อยกว่า หกสิบสี่ นิ้วเป็นคนเตี้ยนะคะ จากการสำรวจความสูงของนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง คนสูงมี แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนสันทัด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนเตี้ยมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ความสูงมีการแจกแจงแบบปกติ เพราะฉะนั้นโจทย์จะบอกมาชัดถ้าเป็นเรื่องการแจกแจงปกตินะคะ จงหามิวก็คือจงหาค่าเฉลี่ยของความสูง แล้วก็หาซิกมาคือหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คราวนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์เขาให้อะไรมามั่ง คนสูง แปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือความถี่สัมพัทธ์ใช้เป็นค่าอะไรได้นะคะ ความน่าจะเป็นนะคะอันก็คือโจทย์ให้ความน่าจะเป็นมา ถ้าเราทำในรูปทศนิยม แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือจุดศูนย์แปดนะคะเอามาเขียนตรงนี้นะคะความน่าจะเป็นที่จะเป็นคนสูงก็คือจุดศูนย์แปดนั่นเอง คราวนี้คนสูงคือคนที่สูงเกินเจ็ดสิบสองนิ้วตรงนี้เราก็อาจจะเขียนได้ว่าความน่าจะเป็นที่ x มากกว่าเจ็ดสิบสอง x แทนส่วนสูงนะคะ อันนี้มาจากบรรทัดนี้นะคะคราวนี้คนสันทัดมี แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือความน่าจะเป็นที่จะเป็นคนสันทัดเป็นจุดแปดเจ็ดนั่นเอง แต่ว่าคนสันทัดคือสูงช่วง หกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ก็คือความน่าจะเป็นที่ x มีค่าระหว่าง หกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ได้ไหมคะ คราวนี้ความน่าจะเป็นที่เป็นคนเตี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจุดศูนย์ห้านะคะ ก็คือความน่าจะเป็นที่ส่วนสูงเป็นไงคะ น้อยกว่า หกสิบสี่ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาแต่ละบรรทัดไปวาดกราฟเราเอาแต่ละบรรทัดมาวาดกราฟนะคะ ค่าเฉลี่ยไม่รู้ค่าอาจจุดไว้ก่อน ถามถามว่าบรรทัดแรก ค่า x เจ็ดสิบสอง อยู่ตรงไหน ซ้ายขวาของมิว ตัวนี้จะเป็นตัวกำหนด พื้นที่ไปทางขวาของเจ็ดสิบสองเป็นจุดศูนย์แปดอันอยู่ตรงไหนคะอยู่นี้ไหม อยู่ขวาก็คือแถวนี้นะคะพื้นที่ ไปทางขวาของเจ็ดสิบสองเป็นจุดศูนย์แปดนะคะก็คือความน่าเป็นที่ x มากกว่าเจ็ดสิบสอง x มากกว่าเจ็ดสิบสองคือบริเวณนี้ โอกาสที่ จะเกิดค่า x แถวนี้เป็นจุดศูนย์แปดคราวนี้เรามาดูบรรทัดที่สองเป็นพื้นที่ตรงไหน พื้นที่ระหว่างหกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบสองเป็นจุดแปดเจ็ด เจ็ดสิบสองอยู่ตรงนี้หกสิบสี่อยู่ตรงนี้ได้ไหม พื้นที่มันจะไม่ถึงจุดแปดเจ็ดนะสิ พันหกสี่ต้องขยับมาใช่ไหมคะพื้นที่ถึงจะถึงจุดแปดเจ็ดหันพื้นที่ระหว่างหกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบสองตรงนี้นะคะ ช่วงกลางนี้เป็นจุดแปดเจ็ดถามว่าพื้นที่สีฟ้าเป็นเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งของกราฟจุดห้าสีเขียวตรงนี้ไปจุดศูนย์แปดสีฟ้าก็เหลือจุดสี่สอง สีเขียวอ่อนเป็นเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะจุด สี่ห้าเพราะว่าเขียวบวกฟ้าเป็นจุดแปดเจ็ดนะคะ ที่เหลือพื้นที่สีขาวก็จุดศูนย์ห้าเวลาที่เราแบ่งพื้นที่ไปแต่ละส่วนตัวเลขที่เราแบ่งเนี่ยตัวเลขถูกไหมคำนวณถูกไหมเช็คไงดีคะ
รวมกันทั้งหมดได้หนึ่ง
รวมกันทั้งหมดได้หนึ่งหรือรวมแค่ครึ่งหนึ่งต้องได้ ศูนย์จุดห้า นะคะ อันโจทย์ข้อนี้ให้ความน่าจะเป็นมาตัวอย่างที่ผ่านมาโจทย์ให้ค่า z ไปหาความน่าจะเป็นนะคะแต่ตัวอย่างนี้จะกลับกันก็คือโจทย์ให้ความน่าจะเป็นหรือให้พื้นที่มานะคะ คราวนี้ค่า x ที่เรามีอยู่ตอนนี้ที่โจทย์ให้มาคือ x เจ็ดสิบสองกับหกสิบสี่ใช่ไหมคะ เวลาเวลาที่เราจะแปลงค่า x อ่าเจ็ดสิบสองเนี่ยให้เป็นค่า z ต้องทำไงกับ x ตัวนี้ลบจับมันลบมิวใช่ไหมหารซิกมาถึงจะได้ค่า z สมมุติว่าตรงกับ z หนึ่งนะคะ ทำนองเดียวกันค่า x หกสิบสี่แปลงเป็น z ก็ เอา x นี้ลบมิวหารซิกมาสมมุติว่าตรงกับ z สองนะคะ หันมาที่กราฟนะคะ ค่าเฉลี่ยของ x ตรงกับค่าเฉลี่ยของ z คือศูนย์นะคะ คราวนี้ค่า x เจ็ดสิบสอง เราบอกว่าสมมุติให้ตรงกับ z หนึ่งนะคะแทนค่า x เจ็ดสิบสอง ตัวนี้ตรงกับ z หนึ่ง ส่วนค่า x หกสิบสี่ ตรงนี้ก็ตรงกับสมมุติว่าเป็น z สองนะคะ ถ้าเราหา z หนึ่ง กับ z สอง ได้เดี๋ยวเราหาได้นะคะก็มาแทนค่าตรงนี้เราก็จะได้สองสมการสองตัวแปรติดมิวกับซิกมาก็แก้สมการหามิวกับซิกมาออกมานะคะ เราจะหาค่า z หนึ่ง ได้ ย้อนกลับไป ฝึกปฏิบัติที่เราทำไปข้อสาม สี่ ห้าเอาความรู้ตรงนั้นมาใช้ เราจะหา z ได้เราต้องรู้พื้นที่จากศูนย์ถึง z ตัวนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพื้นที่จากศูนย์ถึง z หนึ่ง เป็นเท่าไหร่คะจุดสี่สองแล้วทำไงต่อ
เปิดดูในนี้
ไปหาจุดสี่สองให้เจอแต่ว่ามันลงตัวไม่มีนะคะตรงนี้ให้เอาใกล้เคียงที่สุดใกล้เคียงมีสองค่าก็เอาค่าไหนก็ได้นะคะ
หนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะคะพัน z หนึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ทำนองเดียวกันจะหา z สอง นะคะค่า x หกสี่ ตรงเราบอกว่าให้ตรงกับ z สอง ผันจะหา z สอง ได้ทำไงคะต้องรู้พื้นที่จากศูนย์ถึง z สอง เป็นจุดสี่ห้าเราก็ไปหาตัวเลขจุดสี่ห้าให้เจอ ตรงนี้พอดีลงตัวไม่มีก็เอาใกล้เคียงที่สุดแล้วก็โยงกลับหา z ได้ z เท่ากับเท่ากับ หนึ่งจุดหกห้า หรือใครอาจจะใช้ หนึ่งจุดหกสี่ ก็ได้ แต่ว่า z สอง เป็นค่า z ที่อยู่ทางซ้ายของศูนย์ก็คือเป็นลบนะคะการเครื่องหมายลบทำไงคะต้องใส่เอง คราวนี้ z หนึ่ง แล้วก็ลบตรงนี้ออกไปนะคะแทนด้วย หนึ่งจุดสี่หนึ่ง z สอง เป็นลบ หนึ่งจุดหกห้า คราวนี้เราก็มีสองสมการสองตัวแปรนะคะ กำจัดซิกมาก่อนนะคะจะเอาสมการหนึ่งหารสองหรือสองหารหนึ่งก็ได้ในที่นี้อาจารย์เอาสมการหนึ่งตั้งหารสมการสองฝั่งซ้ายแล้วก็จับหารกันนะคะ หารฝั่งขวาก็ซิกมาจะโดนตัดไป นี้การแก้สมการให้เรากลับไปทบทวนนะคะอาจารย์จะให้ตัวเฉลยมิวไว้นะคะมิวเท่ากับ หกสิบแปดจุดสามสอง จดมิวไว้นะคะให้เรากลับไปแก้สมการ มิวเท่ากับ หกสิบแปดจุดสามสอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ สองจุดหกสาม นะคะ งั้นเราอาจจะเจอโจทย์ที่ให้หามิวก็ได้นะคะ หาซิกมาก็ได้ หา x ก็ได้นะคะ หาค่าใดค่าหนึ่งในสมในสูตรคะแนนมาตรฐานเนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ฝั่งซ้ายนี้มันหารกันแล้วจะได้ลบ ศูนย์จุดแปดห้า นะคะ คราวนี้เราก็ย้ายข้าง หกสิบสี่ ลบมิวขึ้นมาคูณกับลบ ลบจุดแปดห้า ลบจุดแปดห้าก็กระจายเข้าไป คูณเข้าไปในวงเล็บของ หกสิบสี่ ลบมิวนะคะ เราก็ย้ายข้างมิวไว้ด้วยกัน ตัวเลขไว้ด้วยกันนะคะ พอเราได้มิว หกสิบแปดจุดสามสอง แล้วก็จะมาแทนในสมการไหนก็ได้ แก้สมการหาซิกมาออกมานะคะ ก็จะได้ สองจุดหกสาม เดี๋ยวอาจารย์ขอไปตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวนี้เราไปเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ คะแนนการสอบวิชาหนึ่งมีการแจกแจงแบบปกติ มัดชิมเลขคณิตก็คือค่าเฉลี่ยนะคะหารมิวเท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะคะ ส่วนบริเวณมาตรฐาน แปด คราวนี้ระวังนิดนึง บางทีโจทย์อาจจะให้เป็นความแปรปรวนมา ถ้าในสูตรเราต้องการส่วนบริเวณมาตรฐานเราก็ต้องถอด square root ความแปรปรวนเองนะคะ โจทย์อาจจะให้ส่วนบริเวณมาตรฐานหรือความแปรปรวนมาก็เช็คนิดนึงนะคะ ผลการตัดเกรดปรากฏว่ามีผู้ได้คะแนนตั้งแต่ เก้าสิบ ขึ้นไปได้ A มี สิบสอง คน จงหาว่ามีผู้เข้าสอบกี่คน จำนวนผู้เข้าสอบตรงนี้เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เราก็แทนด้วยตัวแปรไว้ก่อน สมมุติแทนด้วยตัว n ไว้นะคะ ถามว่าความถี่สัมพัทธ์ของคนที่ได้ A เป็นเท่าไหร่คะ ความถี่สัมพัทธ์ของอะไร ให้เราเอาจำนวนของสิ่งนั้นหารจำนวนทั้งหมด หารความถี่สัมพัทธ์ของคนที่ได้ A ก็เอาจำนวนคนที่ได้ A คือ สิบสอง แต่ว่าจำนวนคนทั้งหมดนี่ไม่รู้ ก็เป็น สิบสอง ส่วน n เราแทนด้วย n ไว้ก่อนนะคะ อันก็เป็น สิบสอง ส่วน n ความถี่สัมพัทธ์ตรงนี้ก็คือค่าความน่าจะเป็นอันความน่าจะเป็นที่คนจะได้ A ก็คือความน่าจะเป็นที่ได้คะแนนตั้งแต่ เก้าสิบ ขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเราไปหาความน่าจะเป็นที่ x มากกว่า เก้าสิบ ได้เท่าไหร่ เราก็มาเท่ากับ สิบสอง ส่วน n แล้วก็ย้ายข้างหาค่า n นะคะ ส่วนการหาความน่าจะเป็นที่ x มากกว่า เก้าสิบ ตรงนี้เราหาได้คล่องแล้วใช่ไหม อ่ะบรรทัดต่อไปทำไงคะ แปลง x ให้เป็น z นะคะ x ลบมิวหารซิกมา เก้าสิบ ลบอะไรคะ ลบ เจ็ดสิบห้า หาร แปด หารตรงค่า z จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด คราวนี้ทำไงต่อวาดกราฟนะคะ หนึ่งลงจุดค่าเฉลี่ยเป็น เจ็ดสิบห้า เขียนไว้ก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่าตรงนี้จะไปอยู่ไหน อยู่ซ้ายอยู่ขวานะคะ เก้าสิบ ค่ามากกว่า เจ็ดสิบห้า ก็อยู่ขวาใช่ไหมคะ ความน่าจะเป็นที่จะเกิดค่าบริเวณนี้ก็คือพื้นที่เหนือบริเวณนี้นั่นเอง ฉะนั้นเราก็เขียน z คู่ไว้นะคะ ค่า x เก้าสิบ แปลงเป็น z ตรงกับ z หนึ่งจุดแปดเจ็ด ค่าเฉลี่ยของ x ตรงกับค่าเฉลี่ยของ z คือ ศูนย์ ฉะนั้นพื้นที่ลักษณะนี้หาไงคะ เอา ศูนย์จุดห้า ตั้งใช่ไหมคะ ลบพื้นที่จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดแปดเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็ไปที่ z หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะคะ เราก็จะได้พื้นที่เท่ากับ จุดสี่เก้าหกสาม พื้นที่จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดแปดเจ็ด คือ จุดสี่หกเก้าสาม ลดที จุดสี่หกเก้าสาม นะคะ ผ่านก็เอาจุดห้าตั้ง ลบ จุดสี่หกเก้าสาม ก็จะได้พื้นที่สีเขียวตรงนี้นะคะ จะได้จุดศูนย์สามศูนย์เจ็ด นะคะ ตรงนี้ คราวนี้อาจารย์ขอสองตำแหน่ง ก็มาเท่ากับ สิบสอง ส่วน n ตรงนี้รออยู่นะคะ เราก็ย้ายข้างหา n ผ่านคนเข้าสอบโดยประมาณนะคะ สี่ร้อย คน สี่ร้อย คน เดี๋ยวอาจารย์ให้เราฝึก จดโจทย์ฝึกปฏิบัติ แต่ว่าคง ไม่ทันนะคะ ก็เขียนโจทย์ไว้ก่อน เขียนโจทย์เก็บไว้ ก่อน ให้ไปฝึกที่บ้านแล้วกันนะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ตรงนี้ให้ประมาณจำนวนหลอดไฟที่คาดว่าจะต้องเปลี่ยนภายใน เจ็ด เดือน ก็ให้เราไปหาความน่าจะเป็นที่อายุมันน้อยกว่า เจ็ด เดือนออกมานะคะ ก็คือเราต้องเปลี่ยนเมื่อมันอายุน้อยกว่า เจ็ด เดือนถูกไหม พอหาความน่าจะเป็นที่หลอดไฟมีอายุการใช้งานน้อยกว่า เจ็ด เดือนได้เท่าไหร่ก็มาคูณกับ หนึ่งพัน ก็จะได้จำนวนหลอดไฟที่ต้องเปลี่ยนนะคะ จะแนะวิธีคิดไปก่อนนะคะ ข้อ สามจุดหนึ่ง เนี่ย เราต้องถอดค่าสมบูรณ์ออกมาก่อน ค่า x ทั้งหลายที่ต่างจาก ห้าสิบ ไปไม่เกิน สอง หน่วย ก็คือมันต้องอยู่ภายในช่วง สอง กับลบสอง ใช่ไหมคะ ต่างจาก ห้าสิบ ไปอาจจะต่างทางด้านขวาทางด้านซ้ายก็ได้ มันค่า x ทั้งหลายที่ต่างจาก ห้าสิบ ไปไม่เกิน สอง หน่วย ก็คืออยู่ในช่วง สอง กับลบสอง นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอา ห้าสิบ บวกตลอดเพื่อให้ตรงนี้เป็น x นะคะ ห้าสิบ บวกตลอดอสมการ ตรงนี้ที่จริงก็คือ สี่สิบแปด ตรงนี้ก็คือ ห้าสิบสอง นะคะ เสร็จแล้วเราก็แปลงเป็น z ต่อ ที่เหลือก็แปลงเป็น z ต่อตามที่เราเคยคำนวณมา ส่วนข้อ สามจุดสอง เราต้องวาดกราฟออกมาให้ได้ก่อนนะคะ วาดกราฟออกมา ถามว่า x อยู่ตรงไหน จะให้หาค่า x สีแดงเนี่ยนะคะ ค่า x เนี่ยเป็นเท่าไหร่ หนึ่งลงจุด x แดงนี้อยู่ซ้ายอยู่ขวา โทษที โทษทีตรงนี้ไม่ใช่ศูนย์นะ ตรงนี้เป็นมิว มิวห้าสิบนะคะ มิวห้าสิบ x อยู่ไหน เพราะว่าพื้นที่ไปทางซ้ายของ x เป็นจุดเก้า พื้นที่ทางซ้ายของ x เป็นจุดเก้า คราวนี้หาพื้นที่จาก x ถึงห้าสิบ หาพื้นที่ตรงปีกกาได้ไหม เท่าไหร่คะ พื้นที่ตรงปีกกาเท่าไหร่คะ จุดสี่ เสร็จแล้วพื้นที่ตรงนี้เราจะได้ z ออกมา ได้ z ออกมานะคะ งั้นค่า x ตรงนี้ก็จะตรงกับ z ค่าหนึ่งแหละ งั้นเราได้ z ออกมาจากที่เรารู้พื้นที่จาก ห้าสิบ ถึง x ก็คือพื้นที่จาก ศูนย์ ถึง z นะคะ x ตรงนี้ตรงกับค่า z ค่าหนึ่งนะคะ ซึ่งเราได้จาก z มิวโจทย์ให้มา ซิกมาโจทย์ให้มา ก็ย้ายข้างหา x ย้ายข้างหา x นะคะ ข้อสองลองกลับไปดูนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง